โอเคก็กลับกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ผมอีกแล้วนะครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่กับเปานะครับผมนะ หมาแม็กไม่มา เอ้ยไม่ใช่แม็กไม่มานะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นคลิปสุ่มกล่องวาเลนไทน์ใช่ไหมเปา
เย่ใช่
แล้วก็เอามากูปล้นมึงด้วยตามที่กูบอกกล่องมันไม่พอนะ ขอบใจ นี่นะครับ สูตรวิธีปล้นเพื่อน
คน เกินจากเหนือ
ปล้นกลางคลิปเนี่ยแจกสูตรปล้นเพื่อนนะครับ วิธีปล้นเพื่อนนะครับ เทรดไปแล้วก็บอกมาปล้นนะครับนี่ครับวิธี ง่ายๆนะครับ ซึ่งเราก็จะยื้อคลิปด้วยการเปิดให้มันทีละกล่องนะ แล้วก็เริ่มเปิดไปเลยอะ กล่องแรกไม่พูดพร่ำทำเพลง ชัดเกลือหนึ่งกล่อง แล้วก็เปิดต่อไงไม่ทันตั้งตัวแน่นอน หรือเปล่า
ไม่ทันไม่ทัน เฮ้ยมิวเลอร์
เปิด แล้วก็ เปิด ฟาร์มมาหนึ่งครับ มา อีกตัวหนึ่ง กล่องใหญ่ขนาดนี้ชัด ก็จะช่วงแรกๆก็เปิดเร็วๆหน่อย
อุ้ย
เปิดเร็วๆนิดนึง โอ้ย เกลือยับยับ ถ้าคลิปนี้ได้คิวปิดผมจะแจกนะครับนะ
แจกกูเหรอไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ทำไมอ่ะ กูก็ให้มึงมาแล้วไง
โอ้ยฟาร์มน่ารักจังเลยเหยียบไม่
โอ้ย เหมือนจะไม่ได้ เหมือนวันนี้ โอ้ย ชัดเกลือ กดเปิดไปเลย กล่องใหญ่ๆอย่างเงี้ย
กล่องใหญ่ๆอย่างนี้มีไว้ให้เธอ
เว้ย เหลือ7กล่องแล้ว มา เรามาค่อยๆลุ้นกันดีกว่า 7กล่องสุดท้าย ไปกดผิด นะครับ นะ กล่องที่1
ไม่ลุ้น
ชัดเลย กล่องที่2มา จะได้คิวบิดไหม ถ้าได้คือแจกนะครับ มา กล่องที่3มา จะได้ไหม กล่องใหญ่ไม่ได้ กล่องที่4ชัดเลย ไปต่อ เฮ้ย ก็กล่องเล็กนิดนึง ไม่เล็กเลยอ่ะ ไม่ความเล็ก 2กล่องสุดท้าย
ไม่ไม่ต่างกันครับ
ปาว่าเปิดพร้อมกันมา ยังไงกูว่าอ่ะ สรุปก็กล่องนี้ก็เป็นของมึงอยู่ดีว่ะเพื่อน เปิดพร้อมกัน ยืนนั่งข้างกันนิดนึง เดี๋ยวกู เดี๋ยวยืนจัดท่ากัน หันหน้าไปทางนู้น อ่ะ เดินมา โอเค 3 2 1 อ๋อเอ้ย
เฮ้ย
โอเคนะครับ
ฮะ
อะไร
ทำไมกูต้องตกใจชื่อฟาร์มด้วยวะ
คลิปนี้ก็เกลือไปตาม นั้นนะครับนะแต่คลิปนี้เราจะแจก
กูไม่ยอม
ไม่ยอมอะไร ฮะ
ห่วย
มึงดองไว้เหรอเพื่อน
เออลองไว้เก็บไว้เอาไว้แลก
อย่างน้อยก็คลิปนี้ก็แจกนิดนึงแล้วกันนะแจกสักกี่รางวัลกี่รางวัลดีวะเปา
หนึ่ง เออสาม
3เลยเหรอโอเค นะครับอันนี้เป็นกิจกรรมที่ผู้เล่นใหม่น่าจะชอบนะครับผมจะแจกฟาร์มนะรางวัลใหญ่ฟาร์มนะครับรางวัลใหญ่เป็นฟาร์มรางวัลรองก็เป็นไอตัวเกลือพวกนี้นั่นเองอะไร
รางวัลใหญ่รางวัลใหญ่
เอ้ยรางวัลใหญ่นี้เลยเหรอ
หรือว่าเอารางวัลยาว
เอ้ยเดี๋ยวเองมีตัวเดียวไม่ใช่เหรอเปา
ตัวซ้ำตัวเดียว
อ๋ออันเดี๋ยวเอง sell ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ยัง
ได้มาเพิ่มเหรอ
ไม่เก็บไม่นานแล้ว
ดูในคลังก่อนเหลือไหมตอนนี้
เหลือตัวเดียว
โอเคเอาไว้ใช้นะ โอเครางวัลใหญ่เป็น รางวัลใหญ่เป็นซานต้านะครับรางวัลรองจะเป็นฟาร์มไอ้นี่นะเขาเรียกอะไร ฟาร์มวาเลนไทน์นะโอเค ถ้าไม่มีใครร่วมกิจกรรมก็เดี๋ยวผมก็จะคืนไอ้เปานะครับ อะไร ไม่ต้องหรอกเพื่อนไม่ต้องหรอก
ตัวขาว
มึงช่วยแค่นี้ก็ดีแล้วนะครับนะผมก็จะสุ่มแจกนะถ้าใครอยากได้พิมพ์ ID UI แบบเขาเรียกอะไร ID ตั้งต้นอ่ะเดี๋ยว ID ตั้งต้นนี่คนสร้าง
ชื่อ
รหัสมาเนี่ยเดี๋ยวผมกดให้ดู
ที่แท้จริงคุณ
ชื่อที่แท้จริงเดี๋ยวทำไมมันกดไอ้นี่ไม่ได้วะเปล่า ทำไมมันกดเปิดไม่ได้
ไม่รู้
อ่ะ เอาง่ายๆนะครับแป๊บนึงเดี๋ยวเราออกไปดูไอ้นี่อ่ะเอาง่ายเนี่ยไอชื่อของผมเนี่ยผมเขียนแล้ว Owenvxz ใช่ไหมแต่ชื่อของผมจริงๆเนี่ยนี่กดได้แล้ว เนี่ยชื่อของผมไอแอดเนี่ยก็คือ Owenvxz 46อ่ะให้ใส่ด้านล่างนะทุกคน เพราะว่าถ้ามันไม่ใส่ด้านล่างเนี่ยผมไม่สามารถไปตรงที่ใส่ไปให้ได้นะแบบแจกนะเดี๋ยวแบบตามมาเปล่า เนี่ยมันไม่สามารถส่งตรงนี้ให้ได้นั่นเองนะครับนะส่งตรงนี้นะ เนี่ยมันต้องเป็น UI U แบบ user ของคุณนะ ทุกคนจำไว้นะต้องให้ ID ผมมาต้องให้ตรงแอดเนี่ยมานะครับนะโอเค ก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ
เฮ้ยเช็ดเช็ดเช็ดดูนี่ดูนี่ กว่ากูจะเขียนได้ ควย อยากรู้
มึงเขียนว่าอะไรเปล่า
กูมันไม่อะไรวะเออเขาพูดโกโจ
อ๋อโอเค
แล้วผมเล่นไม่เก่ง
สำหรับคลิปนี้ก็ ดูหน้าเปาไปนะครับนะประมาณนี้ เฮ้ย ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย